เธอพี่น้องเอ้ยแม่อยู่ไพ่พี่น้อง
กินคู่มา อันนี้
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี เบอร์ทุกฐานเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าหลายๆคนเนาะ
อ่ะ
โอ้ย ตื่นเปิดกล้องมาแม่ลูกเขานอนละง่างอยู่ผู้อยู่ไพ่ก็ไปนอนละแง่งอยู่นี่
สวัสดีพี่น้อง
ป้า
อาบน้ำมาใหม่เลย ว่าสิย่างรอเล่นนะก็เลยนอนลง
วินหัวบ่ <coughs> วินหัววินหางบ่จังนอนเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
หามมึงมากับไผหาม วะตื่นเด้ มาพอว่าไปแวะอยู่นี่ตื่นเด้หวะ อืมเอาเลยเอื้อยไปได้ผักของเฮียนบ่ล่ะ บอกเขามาเอาเลยได้ถ่านนะว่านนี่
ผมเอาแล้วนะ
แว่บอกว่านนี่
เราสิมาอยู่
เอาอะไร
ลาเบอร์โทรไว้เลยน่ะลาเบอร์โทรมาบอก นำบางมาแล้วนั่งแล้วยังบ่ได้มา
อืม
แม่น้องอันเนยเพิ่นสิขายถ่านพี่น้องเอ้ยบอกให้เฮาอะบอกพ่อค้ามาซื้อถ่านเนาะ สอบหนึ่งเจ็ดพันกีบคือพอน้องแกบุ้ม
เนื้อเห็นเกิดไป
เกิดมัน
ขายหั่นแหละ
เกิดมันของแท้มันเห็นเลยอยู่เอา
แล้ว ไว้เนยไปใส่เอา
แล้วก็มาเกิดโตกู
เออ
ไอ้เนยไปใส่เอาอยู่เพื่อนเขา
ปลาเธอ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออ
อ๋อโถบักแหล่บักแหล่
สบายดีพี่น้อง
เกิดไอ้นิ่ม
ปลา
อืม
เธอ
เนยไปใส่อยู่เพื่อนเขา
หืมอะไรไอ้แหล่นี
ไอ้บอกไอ้นิ่มแล้วว่าแมนจ้ะ
่ สิเข้าร้านป่ะนะ
แมน
หมู
เอ
น้องมันเพียงเองนี่บอก
ไอ้ลูกหมา
อ
เนย
ลูกว่า
ไอ้ลูกหมา
ลูกหมาอันนี้
ไอ้พังดูไอ้ลูกหมาก็ห้องนะเกี้ยว อันนี้นะไอ้ลูกหมูอันนั้นไอ้ลูกหมาเอา
ไอ้ลูกหมูเนี่ย
อันนี้ลูกหมา
แบบว่าเป้ตุ้นตุ้นอยู่เว้ย
อ่ามันเตี้ยเลย
นั่งลงไอ้คิ้วนั่งลงน้ำน้องนั่น ลงน้ำอ้ายนั่นเฮ้อ
บ้อง ลูกว่าว่า บักในในใหญ่มากที่หลายแม่บ่หาย
ใช่
เฮ้อขี้ไล่ก็หายเฮ้อ บักหมูมึงในใหญ่มากขี้ไล่มึงนั่น
เตี้ยเนาะหมอเตี้ยเด้หมอเนี่ย
บักเตี้ย บักค้ามคอเดียวนี่
นี่ครับเขาเรียก
อองปองอองปองอยู่นี่
อันนี้เด้อซ่า
ลูกหมู
อันนี้บักคันตะขอ
บ่เนี่ย
ขี้ไล่แต่น้อยใหญ่มากหล่อเด้อบอกไว้ก่อน
นั่ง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 
อันนี้นะงามแต่น้อยนี่ขี้มะขี้ใหญ่มากขี้ไล่นี่อ้าวเอ็ดเลย
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้
นั่งก็ได้หมอเนี่ย
พยายจ่อยเอาหลานพี่น้องเลย
เอาลูกอ่ะ
เอาจะสิบ่แพ้นะเพาะมันอ้วนเนาะ
อ่า อ่า
แม่มันสิบเอ็ดโลแล้วบ่
หมอนั่นสิบ่ตึงคือหมอนี่ว่าจะหน่อย
ว่ามันกินหลายมันก็ตึง
อ้าวหมอนั่นก็สามเดือนเอาเบิ่ง
เออ
เอาเลยครับหกเดือน
มันกินนมแม่ค่ะนมนมแม่หวาน
ผมมันตรงได้อันนี้นะ
ตรงกับบ่ตัดซะสะเฮ้ยป้ามันลากขนองพุ่น
ผมมันบ่ยีก
พอเอามาเองมันบ่พอ
อันนั้นน่ะ
เอ็ดมันกับปีน
เออ
อันนั้นน่ะ
โอ้ลูกหมู
เอาเลย
มาเบิ่งมาเบิ่งห้ามนอกนี่
เออเอาลูกอันนี้
อ่ะ
โอ้ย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 เอาไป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 จุด
เบิ่งนอก
มันแห้งเลย
ขายาวๆเลยนอกจ้ะ
อืม
บอกว่าว่า
ครับสบายดีป้าลุงเนี่ยล่ะ
สบายดีป่าลุง
โอ้บักหลามากับไผเนาะมื้อนี่เนาะมากับพ่อบ่
โอ้ยกินแล้วมัน
เฮ้อน้องจะเป็นไดขี้ไห้บ่
ลิ้นก็บ่ได้ขาวปานใด
เฮ้ยเอาออกมานอกนะเฮ้ยมันสิมั่วๆวับๆมา เออ
หมู
ติดไว้ดีๆหน่อยยันยันมันงาน
เอ
เออ
อลิ้นบ่ขาวแล้วมันเสียขี้ลิ้นเองเออผมยาวเนาะ
ดังนู้
ผมจะยาวๆ
โอ้ สนีอุ้มคือคือได้พี่น้องเอ้ย
น่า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 
คิ้วคิ้วยังคือมาดกทางนี้
คือคื อ
ยอมยอมยอมสิ
เออ เอาคิวดกข้างเดียว
ดกทางใต้
โอ้
ใต้
โอ้ก็อย่ามันผู้ชาย
ทางเทิงบ่ดกนี่มาดกทางใต้
เด้เอื้อยก็ยังดกอ่ะสบายดีป่ะลูกเลยลูกไว้ไว้ อันนี้ บายบาย
อันนี้สบายดีไหม
ให้ให้บายแน่น้องนั่น
กินหน้ามาลูกอ่ะ
อืม
เท่าเลยยังกินนมกินข้าว
เอ้ยบ่กินข้าวสิกินหยังเนาะ <laughs> บ่กินข้าวสิกินหยังเนาะติเนย
ดังมันคือเหินแท้ บ่
เฮินเบย
เหิน
ฮะดังเฮินอีกเลยตอนน่ะว่าดังดงมื้อนี้ว่าดังเฮิน เอาเว้าไปเรื่อยๆโลดสนีน่ะกูดังลูกสนียันปิ่นกระเทิงอยู่ <laughs> เลย
เป็นผ้าเลย
เป็นผ้า
เดี๋ยวไทย
ให้ระวังเด้อยันพ้นตกห้ำมัน
เลย เนยป้าป้าสิเอาเลยเด้อเนย เนย ป้าเอาเมื่อก็เด้อ
อันนี้บ่หายเสียงบ่บ่
เอาเมื่อก็อยู่เฮือนบ่ได้ใกล้กันดอก
ปาดเด้อ อันนี้บ่หายไกลไกลก็บ่หาย
มุดดำมันคือคือผึ่งแท้เอาลงเลยนี่
อย่าดึงอย่าเฮ็ดมันอย่าไปบายลางลานจังนั้นมันสิซ้ำ
ลองจับแม่เบิ่งไอดิ
มันเป็นหยัง
<coughs> มันสิซ้ำมันสิหยังมันดงมันก็ดงเองมันอาบน้ำเวลาอาบน้ำแปรงมัน
โอ้ปิดครีมมาหยาแล้วเนี่ย
ขาหมูบ่บ่ขาหมู
อืม
แต่ไปดกอยู่อันนั้นนะ
อยู่ไสเอ้ยอยู่ทางลุ่ม
ไปดกอยู่ทางใต้คิ้วนี่
โอ
มาดกนั่นน่ะแล้วก็สังเกตเบิ่ง
้
เฮ้ยไปสังเกตได้ในนางนั่นน่ะ
อืม
เอ้ามันมาดกอยู่ในนี่นะคิ้วมันนะพ่อ
เออ <laughs> พ่อใหญ่นะสังเกตบ่ได้
นี่นี่นะนี่พ่อนี่ มาดกอีกที
อีกหกเดือนก็สิมาขาหมูกันแล้วมากันนะมากันนะ
เออ เด็กน้อยบ่ขาดเฮือนเนาะบัดนี้
เดือน เดือนห้า เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบ
บ่บัก บักบักอันนี้นะมันมันสูงไหน
เอ็ด
ขอมันยาว
มักอนาเตี้ย
เตี้ยมา
ขอมันยาวบักอันนี้สิบ่
สัตว์
<laughs>
เฮาว่าสิบ่อ้วนดอกสิบ่อ้วนแต่ว่าสูง
อืม แม่นสนีเพิ่นเบิ่งร้านเพิ่นออกได้พี่น้อง
มันเนี่ยประตั้นเนาะ
มันน่ะบ่ตั้ง
ตั้นแบบมันปูเตมัน
กุดุยกุดุยกุดุยอย่างนะ ย่างย่างไปใหญ่ง่วยไปใหญ่เจ้าเนาะ นิ่งให้แต่ผู้ชายสั่นแล้วไปใหญ่
โอ้
แม่บอกคุณเนาะจัน
เอออีอ้นมันหัวความลกปูนบ่จัก เตี้ยอุปุกอุปุกกินหลายๆน่ะบ่
น้ำมันบ่ได้หนาวแล้วก็
ข้ามเข้ามันใหญ่ขึ้น
เออ
คุณ
มันหลวยหลวยแล้วก็กิน
อันติดติดรถไทยนั่นบึนๆนะ
มันติดเป็นนะ
อุ้ย มันไถนาได้เลยนะห้ากับแปดเก้าปีน่ะ
อืมแกงรถไทย
คนที่มันอ้วนว่าอยู่ในในหน้าแม่น้องแก้มบุ๋มเด้พี่น้องที่ว่าเพิ่นมาเรื่อยๆนั่นเด้ขาสั่นๆโอ้ยไถหุดนาเดี๋ยวนี้น่ะซื้อรถไถใหม่
อืม
พอถามพ่อใหญ่ว่าเฮิงบ่ได้สิไถนาน่ะพ่อว่าซั่น เฮาอยากไถแหละได้ว่าซั่น
คันเก่าของเราเลยจ้ะ
คันเก่าก็อยู่นั่นแหละ
มันว่าเขาโรงเรียนบ่
บ่มาแล้วใหญ่มากสิเป็นเองมันว่ะ
คือบอกมันไปเข้าเรียนตอนนั้น
เมื่อน่ะไปสิทธิ์เวทและถามเพื่อนว่าปุ้น
ตายแล้วขาดการศึกษาไปหน่อยมันจะไป
คือคือบ่ไปโรงเรียนปุ้น บ่บ่ไปดอก ปัญญามากก็เป็นเองแหละหนังสือ
ไปเลยในคู่หายในคู่แบบหยอกนะแหละบ่ไปเลยแบบนี้นะ
ขาดการศึกษาก็แล้วเนี่ย
ในคู่หยอกก็อย่าดื้อเด้อไผดื้อตีโลดว่าซั่นนะ
ยุคใหม่บนยุคโบราณได้
มันตีหอยาแม่เฒ่าอัน
เออ
ลมปีเบิดนั่นแห่ละ
โธ บักขาหมูก็นอนล่างง่างพี่น้องเอ้ย
โอ้เขาข้าวไอ้
โอ้โอ้โอ้ มันโพดมันโพเลยเนาะ
บ่เบิ่งเบิ่งหัวน่ะงามอยู่บ่หัวนี่
เฮาก็มาบ้านป่าอยากว่าทุกวันเลยนะพี่น้อง
โอ้ หัวงามบักฮำนี่มันหัวงามแล้วบักฮำนี่ได้
คิดฮอดเด็กน้อยขาหมูขาแหล่แท้นี่แหละ
เฮ้ย
ลูกตัวเองน่ะมุ่มเมาหั่นแหละ เพราะว่าลูกใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะมาแต่โรงเรียนก็มาทอดกล้วยไปขาย
อุ้ย
ไม่ค่าทอดกล้วย
เก็บเงินไว้สองมื้อได้เงินห้าสิบพันห้าสิบพันก็ประมาณร้อยปลายกว่าบาทนี่แหละป้าลุงเอ้ย
ขายบ่
ประมาณร้อยสามสิบบาทเนาะ
เอามากินนมนะแม่เกียว
บ่ได้ซื้อดีไปขาย มือนะสามเตือไปขายบ่เดียวน่ะบ่
เกียวมาเอามากินนมนะแม่
สามเถื่อไปเข้าไปบ่อนเดียวน่ะติ เออ
มีนมบ่
<laughs>
มันบ่เป็น
เฮ็ดได้ก็ซื่อๆอยู่ดอกเขียวเนาะ
เอาน้ำให้กินอยู่นี่ เอาน้ำให้กินอยู่นี่
เฮ็ดได้ก็ซื่อๆอยู่ <laughs> นั่นบ่ติงเลย
เก่ามันตื่นดงๆยังบ่ตื่นแล้ว
เออ
เก่าก็ยกห้องว่า
ผมกับบ่ปูบ่น่ะจบดีอุ้มขึ้น
เสียงแมวไผหาย
ปูซี
กันยัง
น้อง
นานานวม
ยากซะ
เนย
โอ้สิอุ่นอย่าง
ๆเอ อ
น้องเนย
มันก็เริ่มไหม้เนี่ยเด้จักหน่อยเนาะ
มันหักเกี้ยงมันเป็นคนเกี้ยง
บ่บ่
มึงไปใช้กับว่านั่นน่ะ
เออ
เกี้ยงตั้งแต่ออกมา
ตอนน่ะคือว่าน้อยๆนี่คือว่าเบิ่งบัดนี้คือใหญ่เติบ
ไปร้อยเมื่อใช้
แล้วว่า
เมื่อเห็นไผ
แล้วว่าแล้วว่ามาเบิ่งบัดนี้คือสิใหญ่ๆนั่นล่ะ
เออแม่น
เห็นยาบ่
แต่ฮะ
ตอนน่ะคือน้อยๆเนาะ
แต่ฮะก็ได้สี่มื้อเห็นไหมสี่มื้อ
มึงเมื่ออยู่น้ำยามเด้อ เนี่ยมาเนย
อะเด้สามสี่เดือนมันก็ไว้รวยอยู่แหละ
เมื่อบ่
มันห่อนคือกัน
บ่ต้องเผยออกลายฮ้อนอย่ามันเป็นปอดเด็กน้อยน่ะอบไว้โลด ปกเอิกปกหยัง
ปกหนาเอิกพ่นไว้นะ
เอาผ้าอ้อมไปนั่นก่อนเด้
เด็กน้อยเป็นปอดแห่งยากแล้ว
อืม
อูดปอด
บ่พาเผยมัน
บักหมูพระอูดปอดเหมือน
<laughs> บักโมมันสิไป
ว่าตายที่ว่าว่า
เออ
อันนั้นนะ
ขาหมูบ่
อ่ะ พี่อยากคือภายเนาะ
คือเอื้อยมัน
บ่บ่คือเอื้อน
มันสูงมาดู
เอื้อนมันหนาปุ๊บ
คือเอื้อยมัน โอ้ยเบิ่งยังบ่ออกดอกซะนี่เอ้ยมันหาก็ได้สามสี่มื้อ
อ่ะ
มันบ่ฮู้ดอกว่าคือไผ เฮ้ยเที่ยวแต่มาเบิ่งอยู่เรื่อยๆร้านหาก็ได้สามสี่วัน เบิ่งว่ามันคือผู้ใดเลย
จัก จักคือภายบ่คือภาย
โอ้ย เนาะพี่น้องทันทีสิเบิ่งออกเนาะ
เปิดโซ่อยู่
นี่ขาใหญ่
ขาหมูเอ้ย
เลย
ขาใหญ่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 
อ้าเธอพี่น้องเอ้ย
อันยังคือนอนเซยอยู่ป่ะ
นอนบ่ติงบ่นิ่งเอ
มันหูเว้ย เออ้
ยฟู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 ป้าเธอปลาคาสั่นนะนี่ ปลาคาถัน ขาหมูขาถัน ขาหมูขาถันนะพี่น้องเป็นตาสั่งเป็นตาสั่งหลานกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเพิ่นอยากนะเพาะเพิ่นอยากนะฮะ
ส่งค่าป้อง
เอ้ยไผมาดึงไว้นี่ อะไรพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากแล้วเด้อป้าลุงเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้
ถอยหลังนี่บ่ได้ถอยหลังนี่ล่มตุ่มโลดแล้ว
อ สบายดี
สนองบ่มีแบบอาเตะเลยอาเตะก็บ่มีสนอง
บ่มีกสนองอย่างยากนะเฮ้ย
นี่น่ะบ่มีสนองนะ
เออน่านย่าง
นั่น
อาเต้ก็ยังจับย่าง
เออ
ล่มตึม
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีแต่ลบ
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ได้
มาถอยหลังนี่ ถอยหลังบ่ได้แน่
ยัง อ้วนๆนะยังมีแต่ล่มอยู่เดี๋ยวนี้นะ
พอมันถอยหลังมันลบ
อืม
มันจะไปไหนอะไรเลย
มันอ้วนแห้ง
เดี๋ยวนี้ไม่ใหญ่บ่ให้เขาบ่ให้ไปร้านขายของ
เป็นยัง
ไปหลักอย่างอุ้ย
<laughs> มันสามารถสิกินอ้วนแต่แห้งกินหลายเนาะ
หลักแล้วก็เอาไปเสื่องไว้
อืม
ไม่ใหญ่บ่ให้ลงใกล้เลยเดี๋ยวนี้เตะ
อื
เพื่อน
ม
ได้เบิด นั่นป้อนค่ะ